ชิงชัง ตอนที่ 48 บทประพันธ์ จุฬามณี ให้เสียงโดย ใกล้ลุ่ง ไหวนิพัฒกุล พี่อาทิตย์ พี่อาทิตย์ เสียงอันแผ่วเบา ผสมกับเสียงสะอื้นของอาริสา เล็ดลอดมาจากทางหน้าต่างด้านนอก ชายหนุ่มที่กำลังนอนหลับตา ท่องมาตราตัวบทกฎหมายอยู่ ถึงกับสะดุ้งพรวด ด้วยความตกใจในเหตุที่ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นต่อไป เสียงร้องไห้กับเวลาดึกเช่นนี้ ใครจะเป็นประจักษ์พยานให้กับเขาได้ อาทิตย์นึกถึงเจ้าน้องชายตัวแสบ ถ้าทายไม่ผิดคงจะเมาแอ่นหน้าแอ่นหลังอยู่ที่ไหนสักแห่งเป็นแน่ เมื่อตั้งสติได้ เขาจึงเดินมาที่หน้าต่าง แล้วตะโกนออกไปว่า ใคร ลิสาค่ะ ลิสาเอง เสียงของหญิงสาวแผ่วเบา เหมือนไม่ต้องการให้ใครรู้เห็น น้องมาทำไมเวลานี้ พอเขาพูดจบ อาริสาก็ร้องไห้โฮโฮ ทีนี้ชายหนุ่มจำต้องไปปลดกลอนประตู เดินอ้อมกระถางต้นไม้มาหยุดที่หน้าต่าง ร่างเล็กๆระหงของอาริสายังอยู่ในชุดคอซองผูกโบอย่างที่เขาพบเห็นในเวลาเย็น เมื่อเห็นหน้าเขา หญิงสาวก็โผล่เข้ากอดทันที กอดจนแน่น จนเขาต้องเหลียวซ้ายแลขวา ด้วยกลัวว่าจะมีคนมาเห็น เขาพยายามที่จะแกะมือตุ๊กแกของเด็กสาวออก แต่ยิ่งแกะเหมือนยิ่งแน่น แม่ค่ะ แม่ไล่ลิสาออกจากบ้าน แม่ว่าลิสาไม่รักดี เฮ้ย ค่อยๆพูดกันสิ ใจเย็นๆ พี่อาทิตย์ต้องช่วยลิสานะคะ ช่วยเอาลิสาไปจากที่นี่ ไปที่ไหนก็ได้ ไปให้พ้นหน้าพ่อหน้าแม่ ผู้มีแต่ความลำเอียง แม่กับพ่อรักแต่อาริยา อาริยาพูดอะไรก็เชื่อ พอลิสาจะพูดบ้าง ก็ถูกตำหนิ ลิสาไม่อยู่ละ เบื่อ ลิสาอยากไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง หญิงสาวพร่ำรำพันเป็นชุด ในที่สุดอาทิตย์ก็แกะมือของน้องสาวออกจากตัว ก่อนจะพาไปนั่งที่โต๊ะนั่งด้านหน้าห้อง เขาไม่กล้าที่จะพาเข้าห้อง ด้วยคิดว่าคงไม่ดีแน่ ในตอนนี้วิธีแก้ปัญหาคือกลับไปส่งบ้าน ชายหนุ่มพยายามเกลี้ยกล่อมให้หญิงสาวคลายความโมโห โทโสในตัวของบุพการีและน้องสาว แต่ยิ่งพูดดูเหมือนหญิงสาวจะยิ่งดื้อดึง ไม่ ลิสาไม่กลับ ถ้าพี่อาทิตย์ไม่ช่วยลิสา ลิสาจะไปหาคนอื่นให้ช่วยก็ได้ หญิงสาวลุกขึ้นด้วยท่าทีตะบึงตะบอน ชายหนุ่มถอนหายใจออกมา พลางชะแง้ไปที่ต้นทาง ลึกๆแล้วหวังว่ายงชัยจะขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยกู้ภัยในครั้งนี้ป่านเนี้ยแม่กับพ่อไม่ตามหาเราให้วุ่นแล้วหรือไม่หรอกค่ะแม่ไม่รักลิสาหรอกหญิงสาวยืนกระต่ายขาเดียวพูดพลางเกาแข้งเกาขาไปพลางให้ลิสาเข้าไปหลบยุงในห้องไม่ได้หรอคะตรงเนี้ยยุงเต็มไปหมดคงไม่ดีมั้งอยู่ตรงนี้แหละชายหนุ่มชี้ให้เห็นความเป็นจริง ยังไม่ทันที่จะชี้แจงให้หญิงสาวปฏิบัติตนไปในทางทิศทางใดเสียงของผู้หญิงที่เขาเกลียดที่สุดก็ดังขึ้นโดยถ้อยคำนั้นยิ่งกว่าน้ำกรดที่ลดใจเขาซะอีกจับมาเลยค่ะคุณตำรวจนั่นไงไอ้คนชั่วมันล่อลวงลูกสาวดิฉันมาจับมันเลยค่ะตำรวจสองคนกรูเข้ามาจับตัวเขาในทันทีอะไรคะคุณแม่ไม่ต้องพูดเลยคนเป็นแม่เสียงดังกลับบ้านเดี๋ยวนี้เป็นคำสั่งประกาศสิทธิ์ไม่ค่ะคุณคะอาริยาด้วยมาเอาตัวนางลูกไม่รักดีคนนี้กลับไปบ้านทีฉันจะต้องอยู่ลากคอไอ้หมอเนี่ยเข้าตารางให้ได้อาทิตย์ยืนตัวแข็งทื่อด้วยทำอะไรไม่ถูกสายตาที่เขาจ้องมองผู้หญิงวัยกลางคนตรงหน้าหากคนที่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังคงจะเข้าใจว่าอาการของคนใจสลายย่อยยับเป็นอย่างไรโอ้ยซวยละซวยแล้วนะสิจะทำยังไงดี คนที่อาทิตย์หวังให้มาช่วยแก้สถานการณ์กลับมาถึงวันตอนค่อนรุ่งพอถึงปุ๊บทั้งหลวงพ่อหลวงตาหลวงพี่พระหลวงพี่เณรรวมถึงเด็กวัดต่างก็นั่งหน้าสลอนรอรายงานข่าวที่เกิดขึ้นในตอนตีสองเมื่อทราบเรื่องทั้งหมดเขาแทบจะส่างเมาในทันที หลังจากนั้นหลวงตาก็หอบปัจจัยมาให้เขาไปประกันตัวพี่ชายออกมาฉันจะเอาเรื่องมันให้ถึงที่สุดเจ้าทุกข์นั่งหน้างออยู่กับสารวัตรสืบสวนยงชัยเดินมานั่งหน้าลูกกรงขังคนผิดเป็นอีกครั้งที่เขารู้สึกสงสารคนข้างในอย่างจับใจอาทิตย์นั่งซบหน้าลงกับเขาอาการในวันนี้ของเขาไม่ต่างจากวันที่เขามุดเข้าไปอยู่ในใต้ถุนยุ้งใจสลายหมดสิ้นแล้วสิ้นรักแล้วของบุพการี จะเอายังไงก็ว่ามาเขาไม่วายถามความเห็นเพราะสิ่งที่เขาคิดทำนั้นบอกได้คำเดียวว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่สะเทือนกรุงอย่างแน่นอนเอาความรู้ที่ร่ำเรียนออกมาต่อสู้สิจะเอายังไงผมจะไปตามเพื่อนๆพี่มาช่วยอะไรก็ได้ถ้างั้นผมทำตามใจตัวเองละกันยงชัยสูดลมหายใจเข้าปอดจนกระทั่งลึกอัดออกเป็นออกซิเจนเต็มปอดกระบังลมก่อนจะพ่นออกมาแล้วสูดเข้าไปอีก 4-5 ครั้ง เขาตัดสินใจเดินไปหาเจ้าทุกข์สองผัวเมียในเวลานั้นเขารู้ว่าเขาเป็นต่ออย่างแน่นอน คุณอารีครับยงชัยใช้เสียงซึ่งดังกว่าปกติมีอะไรคุณอารีเจ้าของร้านซาลอนอันโด่งดังลืมตัวชั่วขณะว่าเป็นผู้ลากมากดีผมอยากให้คุณจ้องหน้าพอได้ยินคำสั่งคนที่ต้องปฏิบัติตามสะบัดหน้าไปอีกทางก็ได้ไม่จ้องก็ได้ทีนี้อารีหันมาจ้องหน้าอย่างจะกินเลือดกินเนื้อแถมบางทียังทำท่าสะอิดสะเอียนด้วยตั้งแต่เมื่อคืนเขายังไม่ได้พักผ่อนนอนหลับขับกลิ่นออกมาทางก้นกลิ่นจึงคลุ้งไปตามผิวหนังมองแล้วมันมีอะไรน้ำเสียงของเธอบอกให้รู้ว่าไม่ญาติดีด้วยหรอกผมยงชัยครับ ยงชัยแล้วไงไอ้หมอนั่นอาทิตย์พี่ชายเธอและทำไมทำผิดก็ต้องติดคุกทำลูกสาวฉันเสียหายก็ต้องรับผิดชอบเข้าคุกสถานเดียวและที่สำคัญนะฉันจะขออำนาจตำรวจไม่ให้พวกเธอมาอยู่ใกล้กับลูกสาวฉันในรัศมี1 กิโลเห็นจะยากแล้วนะยงชัยเผยไตทีละน้อยไม่เห็นจะยากอะไรเพราะพี่ชายผมอ่ะไม่มีความผิดอะไรจะบอกอะไรให้นะนะคำหลังยงชัยเน้นจนอีกคนรู้สึกได้ฉันไม่ใช่ญาติแกครับถ้าไม่นับก็ไม่ใช่ญาติแต่ถ้าญาติทางสายเลือดจะนับหรือไม่นับมันก็เป็นอยู่ดีทีนี้คนเป็นสามีซึ่งนั่งวางมาดสำรวยอยู่ใกล้ๆหันมามองด้วยความฉงนผมยงชัยลูกชายแม่อุ่นที่แม่อิ่มเลี้ยงดูเป็นลูกชายยงชัยเน้นทุกถ้อยคำทีนี้คนที่นั่งฟังถึงกับหน้าถอดสีความลับที่ปิดไว้มานานกำลังจะถูกเปิดไม่จริงหญิงสาวเผลออุทานออกมาจริงที่เหลือผมไม่พูดต่อละทีเนี้ยน้าถอนแจ้งความได้หรือยังยงชัยเห็นว่าแค่นี้ก็คงจะเข้าใจกันแล้วไม่จำเป็นต้องทำให้ใครเดือดร้อนอีกแต่คนที่นั่งข้างหญิงสาวเห็นทีจะไม่อยากให้เรื่องจบแค่นั้นหมายความว่ายังไงพ่อหนุ่มเล่าความจริงมาเดี๋ยวนี้ยงชัยจ้องหน้าน้าสาวอย่างเป็นต่อก่อนจะเดินไปนั่งที่เก้าอี้อีกฝั่งอย่างไม่สนใจคนเป็นน้าซึ่งนั่งขบกรามอยู่ตรงนั้นหมายความว่าอย่างไงครับคุณอารีคนเป็นสามีรู้สึกว่าจะมีอารมณ์ขุ่นขึ้นมาด้วยเรื่องมันดูคลุมเครือน่าสงสัยไม่มีอะไรหรอกค่ะคนมีความผิดกลืนน้ำลายลงคอพยายามหาทางออกหญิงสาวเหลือบตาไปมองทางลูกกรงทีไปทางลูกไอ้ยิ่งทีอย่างรู้ว่าเด็กสองคนคงจะรู้ตื้นลึกหนาบางดีถ้าไม่อย่างนั้นคงจะโพล่งออกไปแล้วใจหนึ่งก็นึกขอบใจแต่อีกใจก็ยังไม่ไว้ใจ หากมันโพล่งขึ้นมาทุกอย่างก็จบเขาไปแน่เขาสงสัยมานานแล้วว่าทำไมเธอจึงมีหน้าท้องและต้นขาลายที่ลายก็เพราะไอ้คนที่มันนั่งอยู่ในกรงนั่นแหละทั้งหมดนี่จะโทษใครได้โทษใครยังหาทางออกก่อน ที่แท้ก็คนรู้จักกันนะคะคนท่าน้ำอ้อยเหมือนกันใช่ไหมใช่ไหมแล้วแม่กับแม่ยายของเธอนั่นล่ะทั้งสองคนน่ะเป็นยังไงบ้างทีนี้ยงชัยเงียบกริบอยากจะดูละครตอนต่อไป อารีผละจากเก้าอี้ที่นั่งกลากเข้าไปหายงชัยที่นั่งหลับตาทำทีท่ายียวนกวนอย่างอัตโนมัติ เสียงร้องไห้ฟูมฟายของอาทิตย์ดังเล็ดลอดออกมา โธ่ที่แท้ก็ญาติกันนี่เองโอเคฉันถอนแจ้งความครับถอนแจ้งความแต่นี่มันคดีอาญานั่นนะถอนแล้วตำรวจจะยอมเหรออ้าวก็พี่น้องกันแล้วจะให้ทำอะไรได้ล่ะคนมันจะสมสู่กันมันนับญาติด้วยเหรอนะยงชัยตอกกลับไปให้เมื่อได้ฟังอารีขบกรามแน่นด้วยรู้สึกโมโหเต็มกำลังยงชัยยิงฟันอย่างผู้ชนะแกต้องการอะไรอารีทำเสียงลอดไรฟันออกมาต้องการความจริงตรงนี้ทั้งหมดมองเข้าไปดูคนที่อยู่ในกรงโน้น23 ปีที่เขาร้องไห้ร้องไห้เพราะใครนาก็รู้ดีรู้อยู่เต็มอกไม่นะหมายความว่ายังไงคุณผมงงไปหมดแล้วคนเป็นผัวเมื่อเห็นเหตุการณ์สับสนจึงพูดขึ้นมาบ้างหมายความว่าอย่างไงก็โน่นลูกนี่แม่คนที่อยู่ที่บ้านน้องสาวสายเลือดเดียวกันไม่ใช่หมูหมานะลุงจะได้สมสู่กันไม่ได้ดูหน้าดูหลังพูดจบยงชัยก็ผละออกไปทันทีผู้หญิงชื่ออารีถึงกับร้องไห้โฮเมื่อสามีอันเป็นที่รักเดินหนีไปอีกทาง กันอยากกลับบ้านกลับไปหาแม่เมื่อออกจากลูกกรงมาได้อาทิตย์ไม่ยอมไปเรียนหนังสือคราวนี้ทุกเกิดขึ้นกับยงชัยอย่างใหญ่หลวงจะพูดมากก็ไม่ได้เด็กวัดคนอื่นๆจะพลอยรู้เรื่องอันสุดแสนน่าอับอายนี้เข้าไปอีกกลับไปได้ยังไงเทอมสุดท้ายแล้วนะคุณอาทิตย์เรียนให้มันจบเรื่องอื่นค่อยว่ากันหมดกำลังใจและหมดเรี่ยวแรงไม่รู้ว่าจะทำอะไรละลูกแม่อิ่มหรือเปล่าถ้าเป็นลูกแม่อิ่มนายจะต้องทำตัวอย่างนี้ไม่ได้นายต้องสู้สู้เพื่อตัวเองคนอื่นนั่นแม่ฉันนะแม่นายทำให้นายเจ็บนายก็ต้องเจ็บตามเขาด้วยหรอชีวิตเป็นของนายนายเป็นความหวังของยายของแม่ของคนท่าน้ำอ้อยเรียนให้จบเป็นทนายความเป็นอัยการเป็นผู้พิพากษาเป็นคนที่ทรงความยุติธรรมช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอย่างกับอุดมการณ์ในตอนแรกไม่ว่ายงชัยจะพูดอะไรเขาก็เอาแต่นอนและก็นอน ยงชัยจะนำเรื่องนี้ไปปรึกษาสองสาวก็เห็นจะไม่ได้ วันหนึ่งเมื่อคุณชลาชนมาเขาจึงเข้าไปเล่าเรื่องทั้งหมดให้คนที่อาทิตย์นับถือมากคนหนึ่งฟัง คุณชลาชนถอนหายใจออกมาด้วยที่บ้านตัวเองก็มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นเช่นกันและเรื่องทั้งหมดก็ไม่สามารถพูดไปให้ใครฟังได้คุณพ่อคะมาช่วยหนูด้วยหนูอยู่โรงพยาบาลตำรวจเสียงของการดาดังขึ้นในตอนดึกวันหนึ่งเมื่อเขาไปถึงได้พบว่าลูกสาวมีหน้าตาซีดเซียวมันไอ้สัญชัยมันพาหนูไปที่โกดังร้างมันจะข่มขืนหนูหนูวิ่งหนีออกมาได้มันก็ตามออกมาพอดีตาคนนี้ช่วยหนูไว้มันจึงอัดแกจนน่วมจนกระทั่งตำรวจผ่านมาพบพอดีคุณพ่อขาหนูสงสารแกค่ะแกจะตายไหมคะเราต้องช่วยนะคะดูท่าทางแกคงจะจนแต่แกไม่จนน้ำใจนะคะเขาสำรวจดูเนื้อตัวบุตรสาวคนโตหนูปลอดภัยค่ะแล้วเรื่องนั้นหนูจะทำยังไงหนูยกเรื่องให้ตำรวจไปแล้วค่ะมันต้องติดคุกเขารู้ว่าคนในตระกูลสัญชัยไม่มีทางปล่อยให้ลูกหลานติดคุกเป็นแน่ วันนี้เขามาวัดมาเพื่อต้องการปรึกษา และหลวงพ่อก็เห็นว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรให้มันจบไปต่างคนต่างอยู่อย่าให้เป็นข่าวอื้อฉาวฝ่ายเราจะมีแต่เสียอย่างไรเราก็เป็นผู้หญิงและมันก็จะไปทำกับผู้หญิงคนอื่นอีกกรรมใดใครก่อไว้กรรมนั้นคืนสนองรอดูไปเถอะเดี๋ยวก็ได้เห็น เมื่อเขาเดินออกมาหนุ่มน้อยตรงหน้าเข้ามาขอพูดคุยด้วยเรื่องสลับซับซ้อนพอๆกับเรื่องในอดีตของเขาเดี๋ยวฉันจะเข้าไปพูดกับเขาเอง ในห้องของชายหนุ่มแม้จะเล็กแต่ก็จัดเสื้อผ้าหนังสือข้าวของเครื่องใช้เป็นระเบียบเรียบร้อยคล้ายได้รับการฝึกและฝนมาเป็นอย่างดีคนเบื่อหน่ายชีวิตลุกขึ้นยืนยกมือกระพุ่มทำความเคารพผู้ที่เข้ามาเยี่ยมมาให้กำลังใจได้ข่าวว่าจะไม่เรียนให้จบชลาชนพูดตรงๆเข้มแข็งไว้พ่อหนุ่มครับเขาตอบสั้นๆดวงตาเศร้าหมองดูหมดอะไรตายอยากจริงๆผมอยากบวชครับเป็นคำตอบที่ทำให้ยงชัยซึ่งแอบฟังอยู่ที่ประตูเผลออุทานออกมาและเขาก็ขัดในบัดดลเช่นกัน ผมแจ้งในทุกข์แล้วครับความอยากมีอยากเป็นความปรารถนาในสิ่งหนึ่งประการใดไม่ได้ในสิ่งนั้นเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ผมไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างที่ผมอยากจะเป็นไปเพื่อใครชีวิตผมไม่เคยมีใครผมเกิดมาเป็นมนุษย์มีเพศบุรุษมีชีวิตเดียวผมรู้แล้วครับว่าผมต้องการอะไร อาทิตย์ตอบยืดยาวจนอีกคนงงงวยในเหตุผลที่เด็กหนุ่มวัยนี้คิดขึ้นมาได้ ตอนนี้เธอต้องรู้หน้าที่ที่ตัวเองว่าทำอะไรจึงจะดีที่สุด ผมหมดกำลังใจท่องจำแล้วครับ ผมอยากกลับบ้าน ผมอยากกลับไปหาหลวงลุง ไปหาแม่อิ่มของผม ผมคิดถึงยาย คิดถึงท่าน้ำอ้อย กลับไป ญาติเธอเขาจะดีใจกับเธอหรอ พวกเขาเข้าใจว่าทำไมผมถึงเป็นแบบนี้ เรียนให้จบเถอะหนุ่มน้อย อีกแค่เทอมเดียว ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันเองก็เพิ่งพูดประโยคนี้กับลูกสาวฉันมาเหมือนกัน สองหนุ่มจ้องหน้ากัน ด้วยไม่คิดว่าคนรวยๆจะมีเรื่องเดือดร้อน ฉันเห็นว่าพวกเธอกับลูกสาวฉันรู้จักกันมาตั้งนาน ก็ควรจะต้องรู้เรื่องไว้ ตอนนี้ยายกิ่งไม่อยากไปเรียนเหมือนกัน รู้ไหมเพราะอะไร มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับคุณกิ่งหรอครับ ยงชัยรีบถามออกมา แม้จะโล่งอกว่าไม่ใช่น้องสาว แต่คนเป็นพี่เขาก็เห็นมาตั้งแต่อยู่กรุงเทพเช่นกันนายสัญชัยจะพาลูกสาวฉันไปทำไม่ดีที่โกดังร้างแห่งหนึ่ง แต่ได้คนขี้เมาช่วยเอาไว้ จึงพ้นเงื้อมมือมันมาได้ นี่พวกเธอคงไม่ได้ไปเรียนหลายวัน จึงไม่รู้เรื่องละมั้ง แล้วเป็นยังไงต่อครับ หลังจากนั้นก็เป็นข่าวลือนะสิ ความจริงก็เป็นอย่างนี้ ข่าวลือก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง คิดดูเถอะว่าลูกสาวฉันน่ะจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ตอนนี้พ่อแม่เขาก็วิ่งเต้นจนลูกพ้นความผิดละมั้ง ฉันเองก็ไม่อยากเอาเรื่องเอาราวอะไร เพราะว่ามันก็ไม่ได้เสียอะไร คุณกิ่งก็เลยไม่อยากไปเรียน ก็คงจะเป็นอย่างนั้น แล้วอีกอย่างมีเรื่องที่ฉันไม่คาดคิด อาทิตย์รู้ไหม ฉันน่ะตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก ขี้เมาคนนั้นน่ะ มันบอกว่ามันเคยเห็นฉันที่ปากน้ำโพเมื่อ20 ปีที่แล้ว คนเล่ายิ้มที่มุมปากอย่างมีความหวัง สองพี่น้องมองหน้ากันอีกครั้ง หมายความว่าคุณเป็นคนนครสวรรค์ ก็คงจะแค่นั้น นอกนั้นเขาก็ไม่รู้อะไรอีก เขาก็แค่จำได้ คลับคล้ายคลับคลาว่าเคยกินเหล้าด้วยกันกับเพื่อนฉัน ใครสักคนหนึ่ง แค่นั้น หนเดียวก่อนที่ฉันจะถูกตามมาขึ้นเรือ โชคดีแล้วที่ฉันระลึกชาติได้นิดหน่อย รู้ไหมตอนนี้ฉันอยากไปไหนมากที่สุด นครสวรรค์ พวกเธอเป็นไกด์ไปกับฉันได้ไหม ได้ครับ แต่ว่าวันนี้เธอต้องไปโรงพยาบาลก่อน ไปช่วยดูหน้าแกหน่อย เผื่อจะรู้จักไปนะ สองหนุ่มลืมเรื่องตัวเองชั่วครู่ ยงชัยรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยปรารถนาจะขอไปเยี่ยมแม่สองสาวเนื้อทองที่บ้านด้วย ส่วนอาทิตย์นั้นเขาถอนหายใจออกมาอีกครั้ง ใช่ว่าเขาจะมีความทุกข์อยู่คนเดียว คนอื่นๆก็มีความทุกข์ด้วย และเมื่อไปถึงโรงพยาบาล ความหวังของชลาชนต้องพังทลาย เมื่อพยาบาลบอกว่า แกหนีออกไปจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ คงกลัวว่าจะไม่มีค่ารักษาพยาบาล โปรดติดตามตอนต่อไป ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพจและคนอ่านด้วยนะคะ